คุณรู้ไหมว่าลูกนกที่เพิ่งเกิดต้องกินอาหารวันละเท่าไหร่ วันหนึ่งต้องกินอาหารมากแค่ไหน วันนี้เรามาดูกันเถอะ ลูกนกที่เพิ่งเกิดตัวนี้กินอาหารได้อย่างไร นกที่ตื่นเช้าจะได้กินหนอน หนอนที่ตื่นเช้าจะโดนนกกิน เช้าวันนี้แม่นกจับได้ตั๊กแตนสีเขียวตัวหนึ่ง ถึงแม้ว่ายังไม่ลืมตา แต่ลูกนกก็สามารถใช้ความรู้สึกกลืนตั๊กแตนลงไปได้อย่างราบรื่น หลังจากกินเสร็จ ลูกนกเริ่มหลับตาในรัง ไม่นาน แม่นกกลับมาพร้อมกับตั๊กแตนอีกไม่กี่ตัว ตั๊กแตนแม้จะตัวเล็ก แต่ก็เป็นโปรตีน ลูกนกกลืนลงไปได้ใน2-3คำ ตั๊กแตนเพิ่งลงท้อง กิ้งก่าตัวเล็กที่มีขนาดใกล้เคียงกัน ลูกนกก็ไม่กลัวเลย ก็เปิดปากเล็กๆแล้วใช้แรงดันเข้าไป เนื่องจากลิซ่าตัวมีขนาดใหญ่ และหางก็นาน ลูกนกกลืนมันได้ยากกว่า เขาพยายามเปลี่ยนท่าทาง โดยหยุดพักและพยายามอัดเข้าปาก
什锦赛。
ยังดีที่ลิซ่าตัวนี้ถูกส่งไปยังลูกนกก่อน ได้ถูกแม่นกทำให้หมดสติแล้ว มิฉะนั้นตามความเร็วในการกินของลูกนก กลัวว่าลิซ่าอาจจะรอดตายอย่างหวุดหวิด ลูกนกพยายามใช้วิธีการต่างๆ ออกแรงอย่างหนัก สุดท้ายก็กลืนลิซ่าลงไปได้ แต่หางที่ยาวนี้ ลูกนกยังไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไร ค้างอยู่ในปากของเขา ไม่นาน แม่นกก็ส่งตั๊กแตนที่มีโปรตีนสูงมาให้ แต่ลูกนกยังมีหางของลิซ่าอยู่ในปาก แม่นกกลัวว่าลูกนกจะหิวจนท้องร้อง ยังคงพยายามยัดเข้าปากลูกนกอย่างต่อเนื่อง แต่น่าเสียดายที่ลูกนกไม่สามารถอ้าปากได้เลย แม่นกจึงยอมแพ้ หลังจากที่กินจิ้งจกเสร็จ ลูกนกก็หลับไปทันที เพราะว่าการกินจะใช้พลังงานส่วนใหญ่ของมัน ไม่นานหลังจากหลับไป แม่นกก็กลับมาจับจิ้งจกตัวเล็กอีกครั้ง ลูกนกได้ยินเสียง ก็อ้าปากทันที เริ่มชิมจิ้งจกตัวเล็กอันแสนอร่อยอีกครั้ง ในครั้งนี้มันมีประสบการณ์ในการกลืนสัตว์ที่มีหางยาวแล้ว ความเร็วในการกินเริ่มเพิ่มขึ้น แต่จิ้งจกตัวนี้ยังไม่ได้ถูกแม่นกตีให้สลบ กระดิกหางไม่หยุด ทำให้ลูกนกทั้งตื่นเต้นและตึงเครียด หลังจากกลืนจิ้งจกตัวนี้ไป ลูกนกก็หลับต่อไป เวลากินข้าวเย็น แม่พากลับมาพร้อมกับตั๊กแตนอีกครั้ง แม้ว่าในกล้อง เราได้เห็นแล้ว ท้องของลูกนกใหญ่มากเหมือนลูกบอล แต่ลูกนกก็ยังอ้าปากออก แต่การเลือกของแม่นกในครั้งนี้ถูกต้อง เขาเลือกที่จะออกไป เขารู้ว่าถ้าลูกนกยังคงกินต่อไป วันนี้อาจจะตายอย่างแน่นอน เอาล่ะแล้วคำถามก็มาถึง คุณรู้ไหมว่าลูกนกต้องการดื่มน้ำหรือไม่ แล้วแม่นกจะให้น้ำอย่างไร กรุณาเขียนคำตอบของคุณในช่องความคิดเห็น